พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไป ในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ automatic กึ่งวิบากรุ่นใหม่ นั่นก็คือ X-Lite 155 ซึ่งก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาว่า X-Lite 155 จะมีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยหรือไม่ หลังจากที่ Honda ได้มีการเปิดตัวรุ่น ADV 150 ในอินโดนีเซีย ก็ปรากฏว่ามีกระแสข่าวของ Yamaha X-Lite 155 ตามมาทันทีครับ โดยสื่อมวลชนที่อินโดนีเซียก็มีความคาดหวังว่า Yamaha นั้นจะพัฒนา X-Lite 155 ออกมาต่อสู้ ทางสื่อออนไลน์ของเมืองไทยเราก็มีการนำภาพข่าวมาเล่นกันอย่างต่อเนื่องในช่วง 6-7 เดือนที่ผ่านมา และนี่ก็คือภาพล่าสุดจาก ewanbanalan.com ได้มีการนำภาพ spy shot มาเผยแพร่ ว่านี่คือ Yamaha X-Lite 155 ใช่หรือไม่ ก็มีอยู่ 2 ภาพด้วยกันนะครับ โดยได้มีการบอกว่านี่คือภาพวิ่งทดสอบของ Yamaha X-Lite 155 ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่ง มีคุณผู้ชมส่งภาพนี้มาให้ผมชมดูครับว่าเป็นภาพรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของ Yamaha จริงหรือไม่ ก็ปรากฏว่าล่าสุดครับ ewanbanalan.com ได้มีการแก้ข่าวใหม่ เพราะว่านี่คือภาพของมอเตอร์ไซค์ automatic จากค่าย TVS ที่มีการจำหน่ายในอินโดนีเซีย มันมีชื่อรุ่นว่า Ntorq 125 รถมอเตอร์ไซค์ automatic ขนาด 125 cc แบบสูบเดียว Single Overhead Camshaft 3 วาล์วไม่มีหม้อน้ำ ให้พลังสูงสุด 9.4 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ 10.5 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาที top speed สูงสุด 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สรุปแล้วภาพที่คิดว่าเป็นภาพ spy shot รถทดสอบของ Yamaha จึงเป็นภาพที่ไม่เป็นความจริงแต่ประการใดนะครับ เป็นภาพของ TVS แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังของอินเดีย ที่ได้มีการไปเปิดตลาดที่อินโดนีเซีย แต่ปรากฏว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ยอดขายทำได้น้อยมากนะครับ เพราะว่าทางด้าน ewanbanalan.com ยังจำไม่ได้ว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไร อย่างไรก็ตาม คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงครับว่า Yamaha จะมีการพัฒนา X-Ride 155 หรือไม่ ถ้าหากว่า Honda ADV 150 ขายถล่มทลาย ขายดิบขายดีในอินโดนีเซีย รับรองได้ทันทีว่า Yamaha พัฒนาออกมาต่อสู้ด้วยแน่นอนครับ ในคลิปนี้คือ X-Ride 125 มอเตอร์ไซค์ automatic กึ่งวิบาก ที่มีการพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น TTX 115 cc จากเมืองไทยของเรา ปรากฏว่ากระแสของ TTX ในเมืองไทยนั้นจุดไม่ติดครับ ไปจุดติดที่อินโดนีเซียมากกว่า X-Ride 125 เป็นโมเดลที่ 2 ที่พัฒนาต่อมาจาก TTX 115 นั่นเองครับ เครื่องยนต์ Blue Claw Technology สูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ 125 ซีซี ให้พลังสูงสุด 9.5 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ 9.6 นิวตันเมตร ที่ 5,500 รอบต่อนาที น้ำหนักตัวอยู่ที่ 98 กิโลกรัม ถังน้ำมันจุ 4.2 ลิตร เบาะนั่งสูงเพียง 760 มิลลิเมตร เรื่องราวของ X-Ride 155 จะเป็นอย่างไร จะมีตัวตนจริงหรือไม่ เราจะมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ